ในที่สุด 3.15 ก็ลงไลฟ์สักทีนะครับ เรามาดูกันครับว่า patch นี้เราสามารถทำอะไรได้บ้าง เริ่มจากนะครับ Inventory แบบใหม่ เราบอกลาคลังเก็บของแบบเดิมไปได้เลยนะครับ เพียงแค่เรากดปุ่ม I เราจะเข้าไปที่หน้าคลังเก็บของแบบใหม่ ด้านซ้ายมือนะครับคือช่องเก็บของในตัวของเรานะฮะ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามชุดเกราะที่เราใส่ด้วยนะครับ ส่วนด้านขวานี้นะครับคือคลังเก็บของในสถานี และถ้าเกิดเราไปยืนอยู่บนยานนะฮะ หรือว่าเราไปเปิดใช้คลังสินค้าบนยานนะครับ ก็จะมีแท็บด้านบนนะครับที่เป็นตัวเลือกระหว่างยานของเราสถานี แล้วก็ช่องเก็บของ เราก็สามารถเลือกหยิบของนะฮะ เอามาวางไว้ในช่องพวกนี้ได้เลยนะครับ ข้อสำคัญก็คือไอเทมทุกชิ้นของเราในเกมในตอนนี้ จะไม่ได้ติดตัวของเราไปเหมือนกับใน patch ก่อนๆแล้วนะครับ ก็คือไอเทมนะฮะจะอยู่สถานที่ที่นั้นๆ หากว่าเราต้องการนำไปด้วยนะครับ เราต้องลากไอเทมใส่ไว้ในคลังของยาน หรือว่าใส่ไว้ในช่องเก็บของในตัวของเรา และถ้าเกิดเราตายหรือว่ายานถูกระเบิด ของทุกอย่างที่เราขนไปเนี่ยก็จะตกอยู่ตรงนั้น เราสามารถกลับไปเก็บได้นะครับ แต่ว่าก็มีสิทธิ์ที่จะถูกคนอื่น loot ได้เช่นกัน ระบบ loot item นะครับ ตั้งแต่ patch นี้ไปเนี่ยเวลาเราตายนะครับ ก็จะมีศพของเราโชว์อยู่ และที่ศพนั้นก็จะมีของที่เราใส่อยู่ด้วย ดังนั้นนะครับ ผู้เล่นคนอื่นๆ จึงสามารถ loot ของเราจากศพของเราที่ตายได้ โดยที่ของที่ตกอยู่นี้นะครับ จะมีระยะเวลาแสดงอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วก็จะหายไป ระบบ Medical Gameplay นะครับ เราสามารถใช้ Med Gun ปืน Multi-Tool นะครับ ที่ปรับแต่งให้ใส่Medical Kit หลอด Med Pen นะครับ พวกนี้เนี่ยสามารถเอามารักษาตัวเองแล้วก็เพื่อนที่บาดเจ็บ หรือว่าสลบได้ โดย Med Pen นะครับ เมื่อเรากดปุ่ม C ดึง Med Pen ออกมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ไปหาเพื่อนที่บาดเจ็บหรือว่าที่สลบอยู่นะครับ แล้วเราก็คลิกขวานะครับ ตัวละครของเราก็จะทำการเอา Med Pen เนี่ยไปจิ้มเพื่อนของเรา นอกจาก Med Pen แล้วนะครับ ก็ยังมียารักษาอาการอีกหลายชนิดสำหรับอาการต่างๆนะครับ อันนี้ก็สามารถไปอ่านรายละเอียดได้นะครับ ว่าแต่ละสีเนี่ยช่วยเราอะไรได้บ้าง แล้วก็ถ้าเกิดเรานะครับมียารักษาไม่พอ เราสามารถจะมานอนที่เตียงโรงพยาบาล หรือว่ายานที่มีเตียงพยาบาลเนี่ยเพื่อรักษาได้เช่นกัน และยังสามารถลากเพื่อนที่ได้รับบาดเจ็บมาที่เตียงเพื่อรักษาได้ด้วยนะครับ รวมทั้งเพื่อนที่สลบเนี่ยเราก็สามารถลากเขาขึ้นมาบนเตียงได้ แต่ว่าต้องลากมาให้ได้นะก่อนที่เขาจะตายสำหรับ Med Gun นะครับ แล้วก็ Multi Tool Kit คือเมื่อถือออกมาแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่ม B มันก็จะเป็นการยิงยารักษาใส่ตัวเอง ข้อสำคัญก็คือการรักษาพวกนี้เนี่ยในตอนนี้นะไม่ว่าจะใช้ Med Pen Med Gun หรือว่ายารักษาแบบอื่นๆเนี่ย มันจะมีอาการเมายานะครับ ดังนั้นเวลา ฉีดยาอะไรเข้าไปในร่างกายแล้ว เราต้องดู overdose ดีๆนะครับ
หากท่านใดนะครับยังติดขัดหรือสงสัยอะไรในตัวเกมของ Star Citizen สามารถสอบถามได้ในกลุ่ม Star Citizen Thailand นะครับ หรือว่าจะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ